สวัสดีจ้าพี่น้อง เก็บมะเขือเทศก่อนจ้ะ มะเขือเทศนี่แบบว่าเขาสุกแบบว่าสุกแล้วบ่เก็บเด้อจ้ะพี่น้องเขาแตกหมด แก่เต็มที่ แตกหมดถ้าบัดที่นี่ ถ้าแบบว่า ต้นใดเป็นตาถอนถิ่มแม่ทิพย์ก็สิถอนเลยจ้ะ สิถอนเขาออก เศษกองปลูกผักนี่เห็นบ่จ้ะเขาแตกหมดสุหน่วยเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแบบเขาแก่แล้วก็บ่บ่เก็บบ่หยังสินะ สิแตกหมดสุหน่วยเลย สิถอนออก ไอ้ม้วนที่บ่เกะบ่ใหญ่นั่นก็คือบ่ใหญ่ดอกจ้ะ บ่ใหญ่แล้วจ้ะ เก็บออกแล้ว สิได้เฮ็ดกองผักแม่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดกองผักให้มันแล้วเพราะว่า อ่า หนาวมันมาแล้วใบไม้ก็ร่วงแล้วบัดที่นี่ ไอ้กองผักบ่แล้วน่ะใบไม้แม่ทิพย์ก็บ่ได้ เก็บแม่จ้ะ ใบไม้แบบเดี๋ยวมันสิได้กวดใบไม้สิเก็บกวดใบไม้มาใส่กองอะนะ กองที่แม่ทิพย์เฮ็ดนะจ๊ะ เฮ็ดใหม่นี่ก็สิเอาใบไม้มาโรยมาปูข้างล่าง เป็นปุ๋ยแม่จ้ะพี่น้องเนี่ยก็สิเก็บเขาออกก่อน จังเสีย ถ้าเขาบ่แก่เลยจ้ะเขาซ้ำนี่แหละเขาใหญ่ได้ซ้ำนี่เห็นบ่ ไปบ่ได้เลยจ้ะ อากาศมันเย็นมันไปบ่ได้แล้ว อากาศมันจะติดลบเลยจ้ะพี่น้องจังเสียแม่ทิพย์สิถอนออก ถอนก็สิถอนลงกองไว้นี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ มึงเนี่ยจ้ะหัวหน่วยเขาแต่เสียดาย มันมันมันอันนี้แล้วมันบ่ได้แล้ว บ่ถอนเขาก็บ่ใหญ่คือเก่าจ้ะพี่น้อง ถึงสิเอาไว้เขาก็บ่ใหญ่คือเก่าแล้ว ต้องถอนออก เสียดายอยู่แต่ว่าหั้ง บ่ถอนก็บ่ได้นะต้องถอน คือเก่า ไอ้ม้วนนี่เห็นบ่จ้ะเขาเป็นน้ำแข็งเมิดเด้อจ้ะนี่ ต้องเก็บออกเสียนะ เนี่ยเขาเริ่มแตกเริ่มจะซ้ำ บัดนี้ เฮาบ่เก็บเขาง่ายเขาก็แตก เนี่ย แตกแล้วก็ เน่าจังสิแม่จ้ะ มึงเนี่ยจ้ะพุ่นน่ะ หน่วยเขา มันแตกแตกหมดเด้อจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะแตกหมด สิเก็บไปล้าง อ่าสิเลือกหน่วยแตกเขากินก่อนจังซี่นะแล้วก็เอาหน่วย ที่เขาบ่แตกอะ แช่ตู้กินไปเรื่อยๆ เนี่ย เอาไว้เขาก็บ่ใหญ่แล้วเขาแตกหมดจ้ะ เก็บออกบัดที่นี่ บัดนี้มีแต่เก็บออกเคลียร์ออกเด้อจ้ะพี่น้อง เขาบ่ใหญ่แล้วเอาไว้ก็เลย มีตั้งแต่ตายอย่างเดียว ถอนเขาออกได้เวลาถอนเขา เก็บไว้กินแช่ตู้ไว้กินก็ได้กินโดนเติบอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเฮาแช่ตู้เย็นไหม เป็นเดือนอยู่เด้อจ้ะ ถ้าเฮากินแบบว่า กินบ่เร็วเกินไปนะก็ได้เป็นเดือนเดือนกว่าๆจังซี้นะ คือทยอยแบบว่า เฮาก็เลือกกินก่อนมื้อใดมันสิแบบว่าสิเน่าก่อนเฮาก็เลือกกินก่อนจังซี้นะมื้อนี้จ้ะพุ่นนะ ความดกของเขามึงเสีย แม่นหมดเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้พุ่นนะ จังซี้ แม่นหมดเลยนี่พุ่นนะ แต่เสียดาย แต่ว่ามันก็เฮ็ดหยังบ่ได้ละจ้ามัน อากาศมันเริ่มเย็น อากาศหนาวมันเริ่มมา ปีกะเอ้ยปีไอ้ รอบวังได้หันที่แม่ทิพย์เก็บได้ กล่องใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์ไปเฮ็ดอ่า สปาเกตตีซอส แม่ทิพย์เฮ็ดหมดเลย ไปปั่นไปปั่นไหมจ้ะแล้วก็ เคี่ยวเฮ็ดสปาเกตตีซอสไหมจ้ะ รอบนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดดอกรอบนี้ก็สิ แช่ตู้ไปกินซื่อๆเลยจ้ะรอบนี้ มื้อนี้จ้ะ หลายหลาย จังซี้ เก็บออกถ้าตัวใดเป็นตาถอนก็สิถอนออกเลยจ้ะ ถอนออก เต็มเลย อากาศเริ่มเย็น ผักพืชผักก็เริ่ม ตาย เสียดายอยู่เด้อจ้ะแต่ว่า มันถึงช่วงได้เก็บมันก็ต้องเก็บ นี่แหละจ้ะมึงเนี้ยจ้ะคุณนะ ถึงสิเฮ็ดกองผักนะจ้ะก็เลยมันก็เลยสิเอาไว้บ่ได้ ก็สิ อืม มึงเด้อจ้ะ บ่แม่นน้อยๆแล้วเด้อจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นนะ อืม มึงเขาเตียก ย้อนแบบว่าบ่เก็บจักเทียหลายก็แตกหมด โอ้ย มะเขือเทศพออีซื้อถอยอยู่อยู่นี่ปลูกง่ายเลยจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศนี่ปลูกง่ายง่าย ถ้าได้ขึ้นแล้วเขาตั้งตัวได้นะ แบบขึ้นอีหลีหล่อเลยจ้ะจังซี่เลยจ้ะ ใส่ส้มตำเนาะจ้ะเนาะนี่เนาะใส่พวก เฮ็ดสลัดใส่ส้มตำ เต็มไปหมดเลยจ้ะ เต็มไปหมดเลย นี่จ้ะ พุ่นนะ เก็บออกพี่น้อง เก็บออกเก็บออก ลูดลูดเอา หลายแห้ง พุ่นนะ นี่อันนี้ อันนี้ก็หักละเห็นว่าโอ้ย เปาะละ หันมาทางนี้ก่อนจ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ ไอ้พวกนี้เป็นเป็นถ้ำสอดด้วยจ้ะนี่ หน่วยนี่เป็นถ้ำสอดจ้ะ ก็สิบางทีมันเขาขึ้นจ้ะพี่น้องเขาขึ้นอีหลีได้จ้ะพี่น้องเขาได้ขึ้นเอ้ยมึงเนี่ยพุ่นนะ แต่ว่ามันอยู่บ่ได้แล้วมันถอนทิ่มหมดเลยจ้ะพุ่นนะมึงเนี่ยจ้ะ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ มึงมึงตีจ้ะนี่พุ่นนะ อันนั้นเขา เก็บเก็บเก็บ ลูกคักลูกแน่ ปีหน้าปลูกไหม บ่ฮู้ว่าจะได้ปลูกหรือเปล่าหรอกจ้ะ อยู่ดีไม่แห้งกับปลูกไหมคือเก่าจ้ะพี่น้อง อืมพวกนี้มีแต่ทำสอดมึงทำสอดกำลังเต็มเลยจ้ะพี่น้องเลย มะเขือเทศ เต็มเต็มเต็ม เก็บผัก เก็บผลผลิต Go tomato this one with a lot มึงในที่เพชรกล่อง กล่องปลูกผัก เจาะหูเห็ดมา สิ มึงที่ ทำเอ่อทำซอสจ้ะพี่น้องมึงหน่วยเขา เขาพ่อนใหญ่ไหมจ้ะ หนาวมาก่อนเขาพ่อนใหญ่ เฮ็ดจังใด <laughs> ปีหน้าสิปลูกแต่เนิ่นๆก่อนปลูกเนิ่นอยู่จ้ะแต่ว่ามันหัง เอามาไว้ข้างนอกจังซี่ถ้าอากาศมันบ่ได้มันก็บ่ไปคือเก่าบ่ใหญ่คือเก่า ความว่า ถ้าอากาศมันหนาว มันก็บ่ใหญ่คือเก่าจนกว่าอากาศเขาจะอุ่นขึ้นมาจั่งซั้นแหมจ้ะ แม่ทิพย์ก็ปลูกตั้งแต่เนิ่นๆอยู่เว้าถึงนะการปลูกอะ เขาบ่ตายแต่ว่ามันก็ชะลออยู่จั่งซั้นแหมจ้ะ เขาก็บ่ใหญ่คือเก่าแหม ก็สิได้ถอนถิ่มหมดเลยจ้ะ นู่น ถอนทิ้งหมดเลย มันผักไม่ทิทิบได้น้ำฝน ผักหมู่นี้บ่ได้ปลูกจ้ะ ผักกาดกวางตุ้งแม่จ้ะบ่ได้ปลูกจ้ะ เขาขึ้นเอง เก็บตัว โอ้ย ทำสวนวนไป สิได้เฮ็ดกล่องแม่จ้ะพี่น้อง จักนาทีแล้วนี่ ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้มาที่บ๊ายบาย